สวัสดีครับในสงครามยูเครนเราเห็นอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะกำลังทางอากาศก็คือเครื่องบินตามทฤษฎีแล้วนะครับเครื่องบินรบจะเป็นกำลังหลักและก็เป็นแนวหน้าในการทำสงครามความได้เปรียบคือการครองน่านฟ้าการครองน่านฟ้าหมายถึงน่านฟ้านี้ปลอดภัยในการใช้เครื่องบินนะครับนั่นหมายถึงต้องจัดการกับระบบป้องกันภัยทางอากาศให้หมดรวมถึงสถานีเรดาร์ของศัตรูหลังจากนั้นก็กดหัวแล้วครับโดยการใช้การโจมตีทางอากาศสู่ภาคพื้นทำลายศัตรูนั่นคือยุทธวิธีการรบสมัยใหม่และมันก็เป็นยุทธวิธีในฝันนะครับการส่งเครื่องบินทำลายระบบเรดาร์กับระบบป้องกันโจมตีทางอากาศต่อที่มั่นของศัตรูก่อนที่จะส่งรถถังรถยานเกราะลำเลียงพลเข้าพื้นที่สร้างฐานหรือว่าค่ายส่งยานเกราะกำลังพลลาดตระเวนถ้าพบศัตรูนะครับก็ขอกำลังสนับสนุนทางอากาศทั้งเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั้งเครื่องบิน ซี เอ เอส หรือแม้กระทั่งเครื่องบินโจมตีภาคพื้นรวมถึงแจ้งพิกัดให้กับปืนใหญ่นั่นคือยุทธวิธีที่ดีที่สุดในการรบและก็เสียกำลังน้อยที่สุดนะครับ แต่สงครามยูเครนรัสเซียนี่ครองน่านฟ้าไม่ได้ทำลายระบบป้องกันไม่หมดแต่ว่ามั่นหน้านะครับตั้งขบวนรถยาว หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรเข้ายึดกรุงเคียฟถ้าเราวิเคราะห์อย่างเป็นธรรมรัสเซียก็ทำตามยุทธวิธีสมัยใหม่แล้วก็คือมีการ surprise attack นะครับด้วยการยิงขีปนาวุธโจมตีกรุงเคียฟก็เพื่อให้ระส่ำระสายมีการโจมตีสถานีเรดาร์มีการทำลายสนามบินมันก็ครบสูตรตามตำราแล้วแต่ว่ารัสเซียนี้ประมาทเกินไปนะครับยุทธวิธีนี้สหรัฐอเมริกาใช้ในการบุกอิรักมาก่อนสหรัฐอเมริกาใช้ปฏิบัติการทางอากาศเปิดกับอิรักทำลายเรดาร์ทำลายระบบป้องกันแต่ว่าปัญหาคืออิรักยังตอบโต้ได้นะครับสหรัฐอเมริกาครองน่านฟ้าไม่ได้ในช่วงแรกระบบป้องกันของอิรักก็ยังเหลืออยู่ความเสี่ยงสูงมากในการใช้เครื่องบินซึ่งยุคนั้นเป็นยุคของ f-15 eagle กับ f-16 Tomcat นะครับภารกิจคือเข้าไปทำลายเรดาร์ที่อิรักนี้ซ่อนไว้และก็ยังเหลืออยู่ให้ได้ภารกิจนี้ตกเป็นของ เอ เอช หกสิบสี่ Apache เฮลิคอปเตอร์โจมตีของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าต้องบินโดยใช้เพดานบินต่ำมากๆใช้เครื่องบินไม่ปลอดภัยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับ และ Apache ก็จัดการเรดาร์ชุดสุดท้ายของอิรักได้หลังจากนั้นเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาก็สะดวกโยธินนะครับเพราะว่าอิรักนี่ตาบอดไปแล้วซึ่งในสงครามยูเครนรัสเซียก็เจอปัญหาแบบเดียวกันก็คือทำลายเรดาร์ของยูเครนไม่หมดและรัสเซียก็แก้ปัญหาเหมือนกับสหรัฐอเมริกานะครับก็คือส่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามาหวังทำลายเรดาร์ของยูเครนอาจารย์ไม่เคยสอนลูกศิษย์ทุกอย่างอาจารย์ต้องเหลือไม้ตายเอาไว้สหรัฐอเมริกากับอังกฤษเข้ามาวางแผนตั้งรับให้กับยูเครนก่อนหน้าแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวว่ายูเครนเนี่ยซ่อนเรดาร์ไว้ตามตึกสูงๆต่างๆยากมากในการค้นหารัสเซียส่ง เค เอ ห้าสิบสอง Alligator มาหวังสร้างชื่อเหมือนกับ Apache แต่ว่าอนิจจานะครับยูเครนก็เหมือนรู้เตรียม MANPAD นี้เอาไว้เฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียนี่ร่วงแบบกระจุยกระจาย รัสเซียก็คลุ้มคลั่งส่งสุดยอดเครื่องบิน su สามสิบห้า เข้ามากรุงเคียฟก็โดนระบบป้องกันของยูเครนจัดการรัสเซียต้องล่าถอยนะครับอาจจะมีคนถามว่ายุทธวิธี ซี เอ็ด หรือว่าจัดการระบบป้องกันภาคพื้นรัสเซียไม่มีเหมือนกับสหรัฐอเมริกาเลยครับคำตอบคือไม่มีนะครับสหรัฐอเมริกาจะมีขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ฮาร์มซึ่งก็เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ซึ่งคลื่นเรดาร์มาจากตรงไหนขีปนาวุธฮาร์มก็จะจับได้แล้วก็เข้าไปทำลายเรดาร์นะครับจริงๆมียุทธวิธีหรือว่าแท็กติกเยอะแยะในการจัดการหรือว่าหลอกระบบป้องกันรัสเซียไม่มีนะครับถามว่ารัสเซียมีขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ไหมคำตอบก็คือมีก็คือ เค เอช ห้าสิบแปด ตัวนี้ยูเครนก็มีเหมือนกันนะครับ NATO ตั้งชื่อให้ว่าคิวเตอร์แปลว่ารวนก็คือประสิทธิภาพต่ำเราจึงเห็นว่ารัสเซียไม่สามารถจัดการยูเครนแล้วก็ครองน่านฟ้าได้นอกจากเครื่องบินรัสเซียมีปัญหาแล้วอาวุธรัสเซียที่ใช้กับเครื่องบินก็มีปัญหาด้วยนะครับดีที่ยูเครนเนี่ยมีเครื่องบินไม่เยอะแล้วก็เป็นเครื่องบินเก่าไม่งั้นเครื่องบินรัสเซียนี่วอดวายกว่านี้แน่ ต้องยอมรับว่ารัสเซียมีปัญหาเรื่องเครื่องบินจริงไม่งั้นสงครามไม่มาถึง สี่ร้อยห้าสิบเก้า วันหรอกครับรัสเซียเสียเครื่องบินไป สามร้อยสิบสาม ลำ เฮลิคอปเตอร์ สองร้อยเก้าสิบแปด ลำ สิ่งที่รัสเซียกลัวสุดคือกลัวว่าตะวันตกจะส่งเครื่องบินให้กับยูเครนนะครับ เพราะว่ายูเครนจะได้เปรียบ ที่ผ่านมายูเครนได้ mig-29 ที่มีการอัปเกรดเล็กน้อย ใช้ JDAM ได้ ใช้ Storm Shadow ได้ แต่ก็ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจึงเห็นยูเครนเนี่ยใช้ mig-29 ไม่บ่อยนัก ปัญหาของยูเครนคือระบบป้องกันของรัสเซีย และเครื่องบินของรัสเซียที่เหนือกว่า mig-29 จนมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกานะครับ อนุญาตให้มีการฝึกนักบินยูเครนกับ f-16 ยูเครนก็มีความหวังนี้มากขึ้น คาดว่ายูเครนจะได้ f-16 บล็อก ยี่สิบ เอ็ม แอล ยู ก็คือ f-16 แบบพื้นๆ แต่มันก็ดีกว่า mig-29 แน่นอนนะครับ หลายคนคงเห็นแล้วว่า f-16 เหนือกว่า mig-29 ในทางปฏิบัติ ที่ผ่านมานี่เถียงกันจัง วันนี้ยูเครนให้คำตอบแล้วนะครับ ถ้ายูเครนได้ f-16 มาหรือว่าตอนนี้ใช้ mig-29 ปัญหาหนึ่งของยูเครนคือการเผชิญหน้ากับเครื่องบินของรัสเซียนะครับ ให้เราลืมขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรของรัสเซีย อย่าง อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ไปได้เลย เพราะว่ายังพัฒนาไม่เสร็จ ถ้ามีรัสเซียเอามาใช้แล้ว ตอนนี้เป็นขีปนาวุธในฝันไปก่อนนะครับ รัสเซียใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ อาร์ เจ็ดสิบสาม ที่มีระยะสูงสุด สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งมันก็ดีกว่าที่ยูเครนมีในตอนนี้ แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ การรบกลางอากาศ ขีปนาวุธพิสัยใกล้แสวงความร้อน ประสบความสำเร็จมากสุดนะครับ อัตราส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนขีปนาวุธพิสัยไกลมากกว่า เก้าสิบ กิโลเมตร สำเร็จแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นเครื่องบินรบจะพึ่งพาขีปนาวุธพิสัยใกล้มากกว่านะครับ ตอนนี้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ของยูเครนสู้รัสเซียไม่ได้ ถ้าเกิดการปะทะกัน ทำให้ mig-29 ของยูเครนไม่กล้าบินมากในตอนนี้ ต้องแก้ปัญหาแล้วนะครับ แคนาดาซึ่งก็เป็นผู้สนับสนุนของยูเครนประกาศมอบ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder จำนวน สี่สิบสาม ลูกให้กับยูเครนนะครับ ซึ่งแคนาดาหวังว่า เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder จะสู้กับรัสเซียได้ ต้องย้ำว่าขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลไม่รับรองผลนะครับ และรัสเซียไม่มีระยะ สี่ร้อย กิโลเมตร ตอนนี้วัดกันที่พิสัยใกล้แสวงความร้อน จริงๆมี เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ที่ไกลกว่านี้ แต่ว่ายังให้กับยูเครนนี่ไม่ได้ อาร์ เจ็ดสิบสาม มีพิสัย สี่สิบ กิโลเมตร โดยประมาณนะครับ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder มีพิสัยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร ถือว่าใกล้เคียงกัน วัดกันที่ประสิทธิภาพของขีปนาวุธกับฝีมือนักบินนะครับ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ มีความเร็ว สองจุดห้า มัคหรือว่าประมาณมากกว่า สามพันหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอๆกันกับ อาร์ เจ็ดสิบสาม ของรัสเซียนะครับ แน่นอนว่า เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder สามารถ modify ให้ใช้กับ mig-29 ได้ เพราะว่ามันแสวงความร้อน ถึงแม้ว่า เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder จะเก่าแล้ว แต่ว่ามันชัวร์มีผลงานดีนะครับ มันสร้างความมั่นใจให้กับยูเครนได้ในการใช้ mig-29 แล้วก็รอ f-16 ซึ่งก็เป็นเรื่องระยะยาว ตอนนี้ยูเครนต้องมาอยู่กับ mig-29 นี้ให้ได้ แคนาดาให้มา สี่สิบสาม ลูกอาจจะดูน้อย แต่ถ้ามีผลงานนะครับ มันจะตามมาเพียบแน่นอน ตอนนี้วัดกันใครใช้เครื่องบินได้มากกว่าคนนั้นได้เปรียบ ไม่ใช่ว่าใครมีเครื่องบินมากกว่าได้เปรียบ มีเยอะกว่าแต่ใช้งานไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ รู้ยุทธวิธีแต่ทำไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์นี่เหมือนกัน